สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ สงกรานต์บ้านเราพ่อแก่แม่เฒ่าล้อมวงเฮฮา พี่ป้าน้าอาต่างก็มาที่เกิดกาย
ข้าวต้มปลาดื่มสุราและคนดูตาลายสาวสาวอย่ามัวอย่าอายรีบแต่งกายแล้วไปเที่ยวงานปี
สงกรานต์รื่นเริงที่แห่ประเริงผู้คนมากมายลิเกหนังไทยถัดออกไปก็วงดนตรี
แดนเซอร์นุ่งสั้นเอาบอกต่อกันรำวงก็มี ทุกเบอร์ขาวดังสำลีเลือกให้ดีแล้วก็เคยก็มา สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ
อย่าปากน้ำยายแรงนะยายหนาว
สงกรานต์งานปีประกวดเวทีสาวงามมากมาย
บ้านเหนือบ้านใต้ต่างสุขใจเชียร์กันเฮฮา
ตักบาตรทำบุญร่วมบังสกุลสืบสานนานมา
ส่งน้ำพระปล่อยนกปล่อยปลานำผ้าป่าแล้วมาทอดในงาน
สงกรานต์บ้านเราต่างชาติยังเข้ามารวมเฮฮา ฝรั่งจีนมาเที่ยวพัทยาและตรอกข้าวสาร
ญี่ปุ่นไทยมอญรวมกันคลายร้อนสาดน้ำในงานแต่วงเป่ากันหน้าบานสนุกสนานทุกถิ่นทั่วไทย สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณสงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการแสดงในชุดบอกรักเพชรบูรณ์จากชมรมไลน์แดนซ์นครบาลเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ในการนี้นะคะ นักแสดงอย่าเพิ่งลงนะคะ ท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอและท่านนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์นะคะ อยากจะขอร่วมบันทึกภาพด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ท่านสมพงษ์ทองดูนุ้ย ผมเชื่อว่าท่านเนี่ยนะครับดูแลทั้งหมด สิบหก ตำบล
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบเอ็ด